สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็มาลงพอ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  คลิปนี้เราก็มาลงดินครับ นี่ ลงถนนดินที่หินคลุก กับเจ้าเปอร์เฟีย เปอร์เฟียแต่ง <laughs> ยกหมดเลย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  ยกหมดเลยยกหมดเลย อ๋อ ลงดินก่อนครับนี่ กับงานถนนดิน เสริมหินคลุกนี่ เอารถเกรดหลบเขากันครับนี่ เอาหนุ่มโจ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ แทรกเตอร์คูโบต้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ครับหนุ่มโจอือ ดันดิน อย่างแรง อือ โอ้วุ่นวายนะครับ ทางแคบ โจ โจ เสริมดันเราหมดคะแนนของด้วย เมื่อวาน ก็ให้ดุมโจ้กลับรถดันมาใส่ทางนี้นะครับต่ำ ก็ลงดินก่อนครับ ให้ได้ระดับแล้วก็ลงหินคลุกครับ นี่ ฮะ จ่าติด ไอ้เชยกี่จอบานวะ เคยกี่จอเลิงบาน โอ้อากาศร้อนสุดๆวันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ เออ เอาหรั่งเกรดเดอร์ก็จะขับรถเกรดไปที่สำนักงานครับ เนื่องด้วยรถเกรดหรั่งเกรดเดอร์ อาการไม่ค่อยดี น่าจะ เกี่ยวกับระบบหัวฉีดหรือเปล่า เมื่อเช้าก็เล่นกันไปพักใหญ่ครับกว่าจะสตาร์ทติดครับ จากนี่ไปสำนักงานก็ประมาณ โอ้ยี่สิบกว่ากิโลครับ เมื่อเช้าก็นี่ครับงัดเพลาปั่นตัวนี้ครับ งัดเพลาปั่นตัวนี้ครับแล้วก็สตาร์ท โอ้ งัดไปพักใหญ่ครับสตาร์ท ไม่ติด อึ๊บโอ้ยขึ้นยากจริงๆ ก็วิ่งไปประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลแล้วนะครับถึงสามสิบกิโล อ่ะ พรุ่งนี้จะถอดหัวฉีดครับเช็คหัวฉีดหน่อย มันเป็นอะไร ไปครับหรั่งเกรดเดอร์ก็ จะขับรถไปนู่นเลยครับ สำนักงาน ก็คลิปนี้ก็ ขอจบที่นี่ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ